นักเรียนเตรียม ทำความเคารพ老师
สวัสดีครับ เราชื่ออ้วน
สวัสดีครับ เด็กๆช่องฟ้าซินเซิงนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรูปแบบการ checkmate ที่ชื่อว่าอะไรครับ
เก๊
ขออีกรอบนึงนะครับ
เก๊
อ่าใครยังไม่ตอบขอเสียงดังๆขออีกรอบนึงครับ ยอดเยี่ยมมากครับผมอ่าคราวนี้คุณครูเนี่ยได้แนะนำหรือได้สอนวิธีการตั้งตัวหมากหรือรูปแบบของปัญหาข้อนี้แล้วนะครับวันนี้เรามีต้นแบบนะครับหรือตัวอย่างตัวแบบสองคนต้นแบบสองคนก็คือ
น้องกะทิค่ะ
น้องกะทินะครับ
น้องยูมิจังค่ะ
น้องยูมิจังนะครับอ่าตั้งรูปแบบของปัญหา Greco mate เลยครับผม อ่าการฝึกหมากรุกนะครับทำให้เรามีความคิดและมีความจำนะครับที่ดีขึ้นในช่วงแรกน้องก็สะสมข้อมูลความจำใช่ไหมครับเพื่อที่จะนำไปสู่ความคิดนะครับในที่สุดนะครับผม สังเกตว่าเด็กๆหลายๆคนนะครับในเทอมในเทอมก่อนหน้านี้นะครับในเทอมแรกที่เราเจอกันเนี่ยไม่กล้าสู้สายตาครูใช่ไหมครับแล้วก็ไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าตอบคำถามครูปัจจุบันพวกเราทุกคนมีความกล้ามากขึ้นไหมครับ ใครมีความกล้ามากขึ้นยกมือขึ้นครับ ใครกล้ามากขึ้นยกมือครับอ่ายอดเยี่ยมเลยครับเอามือลงครับผม คราวนี้นะครับเรามาดูรูปแบบของปัญหาในข้อนี้นะครับเราจะต้องรู้บทบาทหน้าที่ของตัวหมากของ แต่ละตัวนะครับคุณครูถามว่าบิชอปมีหน้าที่อย่างไร
การตาจีแปด
ขออีกรอบนึงครับ
การตาจีแปด
ยอดเยี่ยมมากครับผมคุณครูถามว่าม้า เอฟ สี่ มีหน้าที่อย่างไร
เปิด เอช
อ่าขออีกรอบหนึ่ง เปิดคลอง H นะครับเรือมีหน้าที่อย่างไร checkmate ใช่ไหมครับอ่า เมื่อทุกคนรู้บทบาทหน้าที่ของตัวหมากแต่ละตัวแล้ว น้องกะทิเริ่มเดินเลยครับผม อ่าน้องกะทิเดินม้าไปเช็คคิงใช่ไหมครับสังเกตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพอคิงเดินเช็คคิงหนีมาตานี้ไม่ได้เพราะเป็นตากินของใครครับ บิชอปใช่ไหมครับเล็งที่ตา A R G แปด ใช่ไหมครับคิงไม่สามารถเดินขึ้นมาข้างบนได้เพราะติดเบี้ยตัวเองติดเบี้ยตัวเองใช่ไหมครับแต้มนี้สีดำต้องทำยังไงเท่านั้นครับยูมิจังแสดงเลยครับ
เอาที่มากิน
อ่าต้องเอาเบี้ยมากินม้าเท่านั้นใช่ไหมครับคราวนี้เมื่อเอาเบี้ยกินม้าคลอง H เปิดหรือยังครับ
เปิด
คลองตั้ง H ก็เปิดในที่สุดใช่ไหมครับเรายอมเสียสละม้าเพื่อเปิดคลองตั้ง H ใช่ไหมครับคลอง H อ่าน้องกะทิเดินต่อครับผมเกิดอะไรขึ้นครับพูดพร้อมกัน ยอดเยี่ยมมากเลยครับ เด็กๆทุกคนครับ เด็กๆทุกคนเนี่ยนะครับ ได้ฝึกหมากรุกมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นเวลาประมาณอ่าสี่ สี่เดือนแล้วนะครับ ที่เราที่เราได้มาเรียนหมากรุกกันใช่ไหมครับ ไม่นับช่วงหยุดโควิดใช่ไหมครับเนาะพวกเราทุกคนก็มีพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับ ใครใครที่ที่มีโอกาสและอยากจะไปแข่งขันหมากรุกยกมือขึ้น
เย้
ยกมือขึ้นครับ ถ้าเกิดมีแข่งหมากรุกใครจะอยากไปแข่งยกมือขึ้น ยกมือขึ้นครับผมใครอ่าใครที่จะไปแข่งยกมือขึ้น อ่ายอดเยี่ยมมากเลยครับผมเอามือลงได้ครับผมเอามือลงได้ วันนี้นะครับเราก็ลาไปก่อนนะครับ กับคลิปหมากรุกที่ชื่อว่า Greco อ่าวิธีการ checkmate ที่ชื่อว่า Greco mate นะครับอ่าเด็กๆ
บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบายเราเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับผม